Fixing smycke.
ทุกคนมื้อนี้พาเข้าเมืองอีกนะคะ ไปหาเลาะเบิ่งของขวัญอีกนะคะ เพราะว่ายังซื้อของขวัญยังบ่ครบนะคะ จะเอาอาหารที่เพื่อนจัดงานวันเกิดนั่นแหละค่ะ ก็จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ แล้วก็จะไปทิ้งขยะ ทิ้งขยะแล้วก็จะเลยไปนะคะ
Va?
Ja.
Vinter. Varför?
Från den vackra lilla franska byn Le Grand Bornand och herrarnas
Det är bättre kan det inte vara.
Och norrmännen börjar med att träffa sina första skott. Sebastian Samuelsson inne på en matta nu också. Uldal har träffat tre skott, träffat fyra skott. Han är 100% hittills den här säsongen. Fortsätter han att vara det? Ja, det gör han. Han skjuter fullt och det gör också Johannes Thingnes Bø.
Medaljören Walter Wallberg slog till tidigare idag och vann i världscupen. Det var
You don't think it's full? Vi parkerar så så ingen annan kan stanna.
โอเค Very lucky.
Ja. Hot pip.
ไปค่ะทุกคน บาดนี้ไปเบิ่งว่าสิซื้ออีหยัง บ่ซื้อหลายอย่างดอกค่ะ รถเต็มเลยค่ะทุกคน แต่ว่ายังโชคดีมีหม่องจอดหม่องนี้
Like this. Stoppar den. Och stopp.
Ja, <laughs> jätteskönt. อันนี้เบิ่งค่ะทุกคน เขาเฮ็ดของขวัญไว้ค่ะ คนนี้ นี่แหละค่ะทุกคน ร้านนี้แหละ นี่แหละค่ะ โอเค I looking here.
Så mycket folk här.
Ja, vi kan ta.
Den.
Ja, vi kan ta den.
Okej.
อืม อืม
Mm.
อืมดูค่ะ มีหลายกลิ่นมีหลายสีนะคะทุกคน
Men.
อืม อืม อืมค่ะ มีสีเขียวก็กลิ่นหนึ่งนะคะทุกคน ดูค่ะ แต่ว่าจะซื้อชุดบ่ใหญ่ดอกทุกคนชุดละ300นี่แหละ อืม อืม อืม
De har bara en kassa.
อืม อืม เสือดูทุกคน โอ้ย
Mm.
เฮ้เฮ้ทอมเต้น ค่ะทุกคน แฟ
Kaffe. Kaffe, glögg eller?
กาแฟโอก
Hej!
Pepparkaka.
Lite glögg.
Hej hej, god jul.
Ja, precis.
Det är helt gratis. Så.
Får man spetsa själv?
Ja, tyvärr. Vi får gå
นมๆนะคะ
och hämta flaskan. Vill du ha russin i?
Man kan ha en halvböj.
Ja. Vill du ha russin i?
Ja, det går bra.
Ja, jag också.
Ska inte du ha?
Ja, jag också.
Okej.
Men jag tar.
En ballong kanske också. Mm.
Och där har du den.
เออ อืม
Tack så mycket.
อืม
Varsågod.
Så. Ja.
Mm.
Så, tack snälla.
Ja.
Det är jättemycket folk.
<laughs> God jul, god jul.
Nej, det är rätt så lugnt.
อืม
Inte ännu. Alla är på gaffeln.
Ja, det skulle vi stå egentligen.
Jag vet inte.
ทุกคนนั่งจิบ เกริกเกริกก่อนนะคะ <laughs> สามนมสามมุมวันหนึ่งค่ะนะคะ เกริก Så.
Glögg vid Reisen.
<laughs> Russin.
Ja, det var också. Man men ni skriva på next year.
We buy when we åka to Thailand. We can köpa.
Ja, kanske.
บอกเรื่องรองเท้านะคะทุกคน พ่อใหญ่เราอันสิหาเบิ่งรองเท้า ก็เลยบอกเราว่าก่อนจะกลับเมืองไทยน่ะก็ค่อยจะซื้อนะคะเรามีแต่รองเท้าเก่าๆหลาย10 ปีแล้วนะคะทุกคนก็เลยจะ
Oj,
หาซื้อรองเท้า
den alldeles pisen.
ใหม่ให้เรา
Hela fickan full av guld.
อืม
<laughs> Oj, jag sitter
อืม
Pucko. Mm. Ja, it's me.
อืม
<laughs>
ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านขายรองเท้านะคะทุกคน
I start cleaning.
ทุกคนเบิ่งอั่นพนักงานนั่นทำความสะอาด พนักงานทำความสะอาดนั่นก็ คนน่ะประเทศอื่นน่ะค่ะคนสวีเดนแท้ๆน่ะเขาบ่ชอบทำงานแบบนี้น่ะค่ะ เขาจะทำงานอย่างอื่น อืม ทุกคน
Aha, it's like är det som gympadojor då?
ต่อ
Okej.
ไปค่ะทุกคนเราเข้าไปเบิ่ง
Mm-hmm.
ข้างในนะคะว่าข่อย
But they have upstairs, you remember, very big shop.
ว่า but now they don't have
Jo.
แต่ว่าจะไปเบิ่งรองเท้าออกกำลังกายนะคะ
Nej. Jag tyckte.
อยู่พูนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะพูนอยู่ไหนอ่ะในเมืองนะคะทุกคน
I think maybe she sell the shop.
ทุกคน
Det var jättebra.
เมืองเขาขายอันนี้นะคะ ขายอยู่หน้าห้างนะคะทุกคน อืม
Mm.
อืม Jättesöt.
Ja. <laughs>
See det buy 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 kläder stora.
Mm. But this year many people they buy
อืม
walking.
อืม
Yeah.
ทุกคนฝนตกลิ้นเบิ่งด้วยค่ะ ทุกคนอากาศเย็นนะคะก็เลยใส่ หมวกนะคะ
It's down in the källare.
อืม <laughs>
Här you have little bit.
อืม วันนี้ร้านขายรองเท้านะคะทุกคน
De också fint.
เขามาชมซื่อๆ <laughs> Ja, de fina.
Like this.
คนบ่ค่อยหลายดอกค่ะทุกคนมื้อน่ะ เพราะว่าฝนตกรินนะคะ แต่ว่ามันก็หยุดแล้วล่ะวะ
Mm.
กลับบ้านกันค่ะทุกคน ตอนนี้แสงแดดอ่อนๆออกมาแล้วนะคะ <laughs> มาฮอดบ้านแล้ว โอ้ย บรรยากาศแหม ฝนตก พุ่นน่ะ เอาพากันยืนทำไมเหรอ อีแม่บ่มีแนวมาให้กินดอก ทุกคนฝนตกรินนะคะ โอเค honey I cook a sticky rice
Okay.
ทุก คน
Do what you want. Do what you want.
<laughs> คอยเสีย
Do well.
นึ่งข้าวเหนียวก่อนที่ตำบักแตงกินกับนึ่งข้าวเหนียวนะคะ
Måste jag.